วัสดีค่ะ แนะนำตัวนิดนึงนะคะ ในนามของแม่ลีสริญญาสิทธาชัยเป็นแม่ของน้องแก้มบุ๋มนะคะณวันนี้ก็อยากเป็นตัวอย่างของคนนะคะ อายุเป็นเพียงตัวเลขค่ะ อายุ 50 อัพ อายุก็คือตัวเลขที่ทุกคนเนี่ยต้องมีตัวเลขนำหน้า แต่ร่างกายเราจะต้องอยู่ข้างหลัง คือเป็นคนที่รักผิว มีความรู้สึกว่าการที่เราผิวสวยแล้วมีออร่านะมันคือที่สุดของความเป็นผู้หญิง คนไทยเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยเรานิยมผิวขาวสำหรับตัวแม่เองเนี่ยผิวมันคือตัวหนึ่งที่จะนำออร่าออกไปสวมใส่เสื้อผ้าที่เราใส่ วันนี้ก็บอกทุกคนว่าเราจะสวยอย่างเดียวตามธรรมชาติมันเป็นไปไม่ได้ ทุกอย่างต้องมีตัวช่วยนะคะ วิตามินพิงโกนะคะ ที่สุดของการดูแลแล้วก็ได้ผลจริงๆนะคะ เริ่มได้ตั้งแต่อายุ 15 ปีนะคะ เพศชายเพศหญิงทานได้ทั้งนั้น เพราะว่าผิวสวยผิวใสเราไม่จำกัดเพศนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสารสกัดธรรมชาติ 16 อย่างนะคะ จะเป็นผลไม้นะคะ ช่วยลดฝ้า ลดกระ แล้วรอยด่างดำบนใบหน้า ซึ่งทุกคนเนี่ยเวลาที่เจอแม่ลี ทุกคนจะบอกว่าทำไมผิวใสทำไมผิวผ่องขนาดนี้ ก็บอกเลยนะคะว่าตอนนี้เต็มตัวกับคอลลาเจนพิงโกเป็นคอลลาเจนแคปซูลที่คุณพกไปไหนได้สะดวกแล้วกินง่าย คุณไม่ต้องฝืดคอ คุณไม่ต้องไปละลายน้ำอันนี้คือสารสกัดที่เป็นผลไม้ไม่มีสารตกค้างนะคะ โปรโมชั่นวันนี้นะคะ สุดคุ้มเลยนะคะ 1 กระปุกแถม 1 กระปุก ราคา 390 บาท ไม่พอนะคะ โปรโมชั่นสำหรับวันนี้พิเศษนะคะ 3 กระปุก แถมอีก 3 กระปุก ราคา 999 บาท แถมส่งฟรีอีกนะคะ เหมือนได้ฟรีเลยนะคะ ก็บอกเลยนะคะว่าวิตามินพิงโกที่สุดของการดูแล แล้วก็ได้ผลจริงๆนะคะ ลองแล้วแล้วได้กับตัวเอง แล้วก็จะบอกทุกคนว่าถ้าไม่ได้ใช้กับตัวเองจริง ๆ จะไม่พูดอย่างนี้ แม่ลีต้องลองก่อน แล้วแม่ลีก็บอกเลยนะคะ แม่ลีต้องขายด้วยค่ะ เป็นตัวแทนด้วยนะคะ วิตามินผิวพิงโกที่แม่ลีกล้าโชว์ผิว